สวัสดีจ้าข้าวจี่มาแล้วจ้า
มาอีกแล้วครับ เด็กหญิงโมโม่ <laughs> ลิงในร่างหมา กินดีๆ กินดีๆฮะ กินเลย กินเลย กินเลยครับพี่จี กินดีๆฮะ เด็กหญิงโมโม่ นี่
ขาบคอมันเลย มันบ่หลับบ่นอนบ่ นี่ นี่กดคอมัน แผนสิรำคาญแล้วเด้นี่ บ่หลับบ่นอนเด้ จักมันกินอีหยังมา มันเป็นหมาหรือมันเป็นลิงนี่ นี่ ดึงหูยาวๆ มัน
จีจีจอย จีจีจอยนี่ จีจีจอยจัดการเด้อ พี่เลี้ยงสุดจะทนเลยเด้นี่ แต่จีก็บ่ได้ดื้อปานนี้เด้อ
ใช่เหรอ ตัวเองไม่ได้ดื้อขนาดนั้นเลยเหรอ ดูดิ แล้วก็เอาน้องนอนด้วยนะ กล่อมน้องนอนด้วย พี่จี กล่อมน้องนอนด้วยนะ
เดี๋ยวแผนสิจัดการ เฮ็ดให้มันย่อมๆ แล้วให้มันนอนหลับฝันดีเลยบัดนี้นี่ คือนอนยากตายมันแท้
พี่จีคะ โมโม่กินด้วยได้ไหมคะ พี่จี พี่จีหยิงแข้วใส่โมโม่ทำไมคะ
เอ้า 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 อีโม
จีว่ามันจะดีดไปแล้วเด้นี่ ยังมาหยาดอ้ายได้อ้ายกินอยู่นี่
พี่จี ยืนกินแบบว่า กลัวน้องแย่ง
จีบ่ได้หลับบ่ได้นอนแหละ ตั้งแต่เป็นพี่เลี้ยงนี่ขอบตาดำเลย จีซอยได้แผน ไอ้แผนจัดการกล่อมมันนอนดูนี่
อ้ายกำลังจัดการอยู่จี จีนอนเลย จีนอนเลย เดี๋ยวอ้ายจัดการเอง
จีสิซอยนี่นะ จีสิซอย มันคือดื้อแท้ จีสิซอยเอง มันคือมึนแท้ นี่
แผนกด กด กดมันนอนเลย สินอนหรือบ่นอน สินอนหรือบ่นอนนี่
นอนได้แล้ว นอนได้แล้วอีหล่า อ้ายสิซอย อ้ายสิซอย อ้ายสิซอยกล่อม
พี่แผนอย่าทำน้องแรง แผน
ก็มันดีด เบิ่งมันดีดดู เบิ่งมันดีดดู
จีว่าอย่าเฮ็ดน้องแฮง ไอ้แผนอย่าเฮ็ดน้องแฮง เดี๋ยวจีสิจัดการมันเอง
โอ้ยโซ ปล่อยแล้วน้องยอมแล้ว น้องยอมแล้ว พอแล้วพี่แผน เอายอมบ่ยอม เอา
จีจะบ่ทนแล้วเด้นี่ ทนบ่ไหวแล้วเด้
ไปนอนไปพี่แผน พี่จีไปนอนไป ไปนอน น้องจะได้นอนตาม
มันจังสินอนหรือเปล่า นอนหรือเปล่านี่
<laughs> สู้ เอ้า สายดีดกับสายโหดเจอกัน เอ้า
กี้เป็นสายแอ๊บแบ๊วเด้ พี่เลี้ยงสายแอ๊บแบ๊วเด้นี่ บ่ได้สายโหดคือไอ้แผนเด้
อ้ายมันพี่เลี้ยงสายโหดนี่ นี่ อยู่กับอ้ายต้องบึกบึน นี่ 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 อ้ายต้องจัดการแบบนี้แหละ นี่มันบ่ยอมหลับยอมนอนแม่นบ่ นี่ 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 กัดคอมัน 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 กัดคอมัน
พอแล้วพี่แผน พอแล้ว
พอแล้วไอ้แผน พอแล้ว อย่าเฮ็ดน้องแฮง เดี๋ยวกี้สิเลี้ยงแบบว่าแอ๊บแบ๊วให้เบิ่งบัดนี้
แม่นหมาหรือแม่นลิงนี่ คือดีดคักแน่แท้ เอ้า
ไปนอน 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 ไปนอนหมู่ ไปนอน อ้ายสิพาไปนอนเร็วๆ ไปนอนเร็วๆ
ไปนอนได้แล้ว ไปนอนได้แล้วโม ไปนอน ไปนอนเร็วๆ บ่นอนอ้ายสิคาบคอเด้บัดนี้ คาบคอเด้ คาบคอเด้
พี่จีไปนอนไป ไป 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 นอนลง นอนลงดีๆ ไป ไม่ต้องทำน้องแล้ว พอแล้ว พอแล้ว ทำน้องทำไม <laughs> โอ๊ย เอา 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 พี่แผนอย่าทำน้องแรง <laughs> ดูมันดิ ดู บ่ยอม เอา บ่ยอม <laughs> หูปิ้น หูปิ้น หูใหญ่หลาย กินน้ำ กินน้ำ ไปนอน ไปนอน
ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับ